ขณะนี้ก็ประมาณสักห้าโมงเนาะ รอบเย็นนะ นิสิตนักศึกษาก็จะกลับบ้านละ ขณะนี้กำลังรอรถไฟอยู่นะรถไฟกำลังจะมา ก็จะได้เวลา กลับบ้านพักผ่อนละ ก็ ชีวิตกับรถไฟเนาะก็ใช้ใช้ประจำ คือสะดวกอะสะดวกราคาถูก ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ทุกวันเนาะ ชีวิตประจำวันของเรา บางท่านไม่เข้าใจนะ เอ๊ะรถไฟอะไรสายหวานเย็น ขายโอเลี้ยงเปล่าขายหวานเย็นเปล่า ไม่ใช่นะคือเป็นรถไฟที่ จอดทุกสถานีเลยนะก็ทำให้ล่าช้า นะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ข้อดีก็คือว่า ราคาถูกนะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ประจำอ่ะเช่นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องเช้าไปเย็นกลับต้องใช้ประจำก็ราคาถูกหน่อย สำหรับคนที่ใช้ประจำก็ ชิวๆนะเพราะเขารู้เขารู้อยู่ว่า มันก็เจอปัญหาบ่อยเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ตามภาษาคนใช้รถไฟนะก็ก็มาเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟัง
เธอนั่งเศร้า เห็นเธอนั่งเหงาเมาไม้ เมาอยู่อย่างนั้นเช้ายันค่ำทุกวันเวลา เสียงตะโกนด่าด่าเขาจนดังสนั่น ด่าผู้ชายคนนั้น คนที่เขามาทิ้งเธอไป คงไม่มีใคร มาเข้าใจมาเข้าใจ เธออกก็หักรักก็เซอสงสารเธอที่นั่งเดียวดาย เขาชื่อว่านายจิบดา จ้าจ้าเข้ามาพัวพัน โปรเจกต์ใหม่ใหญ่โต ปาติโท ชวนให้ไฟฝัน เหมือนพ่อค้าหาบเล่เกเรเจ้าเล่ทั้งวัน
ขณะนี้รถไฟก็มาแล้ว
ห่อหมกหวกใหญ่โต
ก็มาแล้วเนี่ย
ปวดโท ขี้โม ทั้งเพ หัวใจคนตาย ก็มีเจ้า
ไปเลย ก็แย่งกันขึ้นหน่อยเนาะทั้งลงทั้งขึ้นก็แย่งกันหน่อย ไอ้ลงก็จะลงขึ้นก็จะขึ้นเนาะก็ชีวิตก็เป็นงี้นะเรื่องปกติทุกวัน ผมเองก็ใช้รถไฟเหมือนกันนะเรื่องปกติ ชุลหุกกันเนาะ ก็สนุกสนานไป ก็เป็นปกตินะก็ไม่ค่อยค่อยเดือดร้อนอะไรก็ สบายๆกันเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติประจำวันของเราเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อรับข่าวสารดีๆ จากช่อง YouTube ของเราบ้านใครใครก็รัก ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ